สวัสดีทุกคน มาอยู่กับ Lao Ez นะครับ วันนี้จะพามาดูพอร์ตการเทรด Forex เป็นอีกพอร์ตหนึ่งนะครับ ไม่ใช่พอร์ต EP 1 แต่ตัวนี้จะเป็นอีกพอร์ตหนึ่งที่มีการฝากเข้าอยู่ที่ 100.97 โดลาร์นะ และนี่เป็นผลประกอบการเมื่อวันที่ 9 เดือน 1 ปี 23 นะครับ 2023 เดี๋ยวมาดูกันเลย ก็คือจะมีกำไรอยู่ที่ 13.35 นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่จะให้ดูดอทการออกก็ไม่เกิน 0.01 นะครับ นี่คือผลการเทรด หลังที่เทรดได้กำไรอยู่ที่ 13.35 ก็ทำการถอนออก จะมีเซล US 30 เซลแบบกล้าๆกลัวๆนะครับ เพราะว่าเป็นมือใหม่ เห็นมีกำไรก็รีบปิด แต่บอกเลยว่ามันไม่ดี ยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตพอร์ตอื่นๆให้ดูนะครับ มีหลายพอร์ต แต่พอร์ตการลงทุนเล็กๆ ถ้าเป็นยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ.